ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เขาจับกุมเหมือนกันนะคะก็คือตอนนี้ค่ะชุดปฏิบัติการพิเศษป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะก็ได้รวมกับฝ่ายปกครองอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีไปบุกจับกุมบุรีเถื่อนนะคะแล้วก็ลักลอบค่ายไกลสถานศึกษากันนะคะ
ครับ
โดยเรื่องนี้เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะกาได้สั่งการให้วาทีร้อยโทส้มชัยเรืองจันทร์ปลัดจังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดจังหวัดสุราษฎร์ธานีการนำโดยป้องกันจังหวัดสุราษฎร์ธานีส้นที่กำลังกับชุดปฏิบัติการพิเศษอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีภายใต้การอำนวยการของนายอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนี่แหละค่ะโดยมีปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบุกเข้าไปจับกุมการลักลอบค่ายบุรีนี่ภาษีนะคะที่อาคารพาณิชย์ตำบลคุ้นทะเลอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีจับผู้ต้องหาได้1รายค่ะก็คือนายศักดิ์สิธรกรีทองอายุ29ปีเป็นชาวพระแซง
อืม นะครับพร้อมด้วยของกลางบุรีนี่ภาษีนะครับ279ซองนะ รัว 5,500 มวนนะจึงควบคุมตัวนะครับไปสอบสวนขยายผลนำของกลางบันทึกจับกุมที่ขายออโซ่ส่งสภ.กุนทะเลดำเนินคดีการจับกุมเนี่ยสืบเนื่องจากรับแจ้งจะสายลับว่ามีการลักลอบขายบุหรี่นี่ภาษีให้กับเยาวชนนักศึกษาที่อยู่เขตนั้นตั้งครองเองนะ จึงดำเนินการล้อซื้อนะครับนำไปสู่การจับกุมตามนโยบายของท่านผู้ว่านั่นเองครับโอ้บุหรี่เนี่ย แค่แบ่งซองในกระพิดกฎหมายแหละแบ่งแยกมวลค่ายในกระพิดแล้วนะครับ
ค่ะ นี่มาค่ายแขสถานที่ศึกษาตรงนั้นไล่ทีนะ
ครับ
ค่ะ
สู้เป็นไหมบุรี
เลิกแล้ว
ดี
ค่ะ
<laughs> นะครับ